ไปดูกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดกันที่จังหวัดสกลนครกันค่ะ จังหวัดสกลนครค่ะจัดมหกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2567 รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชา ที่ห้องประชุมอิราวดีโรงแรมพีซีพาเลสอำเภอเมืองสกลนคร นายชยุทธวงศ์วณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานกิจกรรมมหกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชาซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครจัดขึ้นโดยมีคณะทำงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดระดับจังหวัดคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดและอำเภอเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอและหน่วยงานภาคีภาคเอกชนเข้าร่วม
ทั้งนี้ค่ะประธานในพิธีได้อ่านสารเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2567 พร้อมทั้งได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรม ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด จากนั้นประธานและหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมมอบกล้าไม้ให้กับประชาชนจำนวน 500 ต้น และเยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2567 ตามลำดับค่ะ